สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ เช็คดวงรายเดือน กันยายนประจำปี 2568 กันนะคะ เป็นการเปิดภาพรวม โอ้ได้1ถ้วย เป็นลัคนาราศีแรกที่มีไพ่ถ้วย หมายถึงว่า1ถ้วยนะ โอเค แป๊บนึงนะคะ เช็คดวงรายเดือนนะคะ กันยายนค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ ราศีเลยนะ แป๊บนึงนะคะ แล้วเป็นลัคนาราศีที่เหรียญขึ้นมา เยอะ 3 ใบติดกัน 8 ถ้วย โอ้ เหรียญขึ้นมาอีกแล้ว พิจิก แป๊บนึงนะคะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญ ดูก่อนนะ มีดาวอะไรเล็งลัคนาราศีคุณ ดาวเกต โอเค กันยานะคะ 2 เหรียญ เหรียญก็ขึ้นมา เอาสิ เปิดเหลือลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นลัคนาราศีสุดท้าย พิจิกเนี่ย ได้เหรียญเนี่ย ขึ้นมาเยอะที่สุด แต่ว่ามันไม่ใช่ไพ่ของโชคลาภอะอลิสต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่แบบได้เงินมาแบบฟุกๆ อย่างเงี้ย ได้เงินมาจากแบบเงินก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ แต่ถามว่าเงินเข้ามามันมี แล้วมันอาจจะออกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง แต่เดี๋ยวอลิสมาพูดนะ ขอใบสุดท้ายนะคะ โอ้ยเราได้1เหรียญ น้องคนนี้นะคะ กลมๆ อันนี้คือเหรียญนะ สำหรับนี้อาจจะแบบดูยากนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ Alice in Wonderland แต่อลิสต้องบอกอย่างนี้นะ แต่ยังเหรียญขึ้นมาดีแล้ว ดีกว่าไม่ดีนะคะ โอเคมา อย่างนั้นขอพูดเรื่องการเงินก่อนละกัน โห ถ้าเห็นนะ ใครดูไพ่ยิปซีไม่เป็นก็น่าจะรู้ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะเหรียญเนี่ย มันขึ้นมาเดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 มีไพ่อยู่10ใบ เหรียญขึ้นมาเนี่ย 6ใบเลยนะคะ แล้วก็ อู้ อลิสขอโทษ อันนี้นะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย 7ใบ แล้วที่เหลือ โอ้ ไม่เคยเปิดอย่างนี้ ที่เหลือนะคะ 3 ใบเนี่ย มันเป็นไพ่ถ้วยหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องอะไรโดดเด่น ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แต่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่โชคลาภอย่างที่คุณรอคอย ไม่ใช่เงินก้อน ไม่ใช่เงินจากแบบการขายทรัพย์สินนะคะ เงินจากการที่ได้รับจากบุคคลที่ตายไปแล้ว เงินจากกองมรดกนะคะ หรือว่าเงินจากการหย่าร้างอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ มันคือเงินที่เกิดมาจากการทำมาหากินนั่นแหละ คุณก็ทำของคุณไป แต่ว่าคุณอาจจะได้ รับเงินเหล่านั้นมาจากแหล่งบางที มันอาจจะมาจากแหล่งที่คุณไม่ได้คาดคิด ได้มาจากบุคคลเหล่านี้อะไรพวกนั้นนะคะ แล้วอลิสดูนะ ในเดือน กันยายนนะคะ มีดาวเกต ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ เล็งลัคนาราศีคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เวลาดาวเกตมันอยู่ร่วมกับดาวดวงไหนเนี่ย มันจะส่งกำลังให้ดาวดวงนั้นเนี่ย มีกำลังมากยิ่งขึ้น ดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นการเริ่มใหม่ การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เทคโนโลยีก็ได้นะคะ เกี่ยวกับแล้วไพ่เหรียญเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร เริ่มที่จะมีโปรเจกต์ในเดือนกันยายนนะคะ เริ่มงานใหม่ในเดือนกันยายนนะ หรือว่าเริ่มทำกิจการบางอย่างในเดือนกันยานี้นะคะ จะงานพิเศษ งานอิสระ งานรายได้เสริมอย่างเงี้ยนะ หรือว่าคุณต้องการที่จะเริ่มต้นบางอย่างในเดือนกันยายนนี้จะบอกว่ามันก็จะเป็นจุดที่ดีด้วยนะคะ อาจจะสร้างรายได้แก่คุณในระยะยาวเนี่ย อย่างไพ่ หนึ่งเหรียญขึ้นมาใบสุดท้ายเนี่ยนะคะ มันคือเลขหนึ่งมันคือจุดเริ่มต้นบางอย่าง แล้วเหรียญมันคือเรื่องการเงิน แล้วมีไพ่ของ8เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ 8เหรียญเนี่ยคือไพ่ของการทำงานพิเศษนะ งานพรสวรรค์ งานที่คุณชอบ งานที่คุณสนใจ ไม่ได้จำเป็นต้องลงทุนเยอะอะไรแบบนั้นนะคะ แต่คุณมีความสนใจด้านนี้เป็นพิเศษ แล้วคุณต้องการที่จะเรียนรู้หารายได้เพิ่มเติมอย่างเงี้ย คุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จของชาวพิจิกนะในอนาคตเลยนะคะ มีไพ่เนี่ยของการ6เหรียญเนี่ยนะคะ การได้รับการอุปถัมภ์นะคะ จากบุคคลอื่นๆ บางทีเขาไม่ได้โอนเงินให้คุณมาแบบฟรีๆนะ แต่สำหรับบางคนนะคะ พื้นฐานดวงของแต่ละคนเนี่ย คุณอาจจะได้รับเงินมาแบบเขาเสน่หาคุณนะคะ แฟนอย่างเงี้ยนะคะ คนที่มาจีบคุณ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะ ต่อให้มันเป็นไพ่เหรียญก็จริงนะคะ มันไม่ใช่เรื่องการเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นข้าวของแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ย อาจจะมีคนมาหยิบยื่นมาให้คุณในเดือนกันยายนนี้ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้6เหรียญเนี่ย มันคือไพ่ของความเมตตา ไพ่ของการได้รับ โอกาสบางอย่างสิ่งของนะคะ หรือว่าจะบอกโชคลาภก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่โชคได้มาแบบฟลุกๆนะนะคะ มาจากการที่คุณทำงานมากกว่าเนี่ย6เหรียญนะคะ หรือว่าใครที่กู้ยืมเงินจากธนาคารอยู่ กู้เงินยืมเงินจากสถาบันอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมานะคะ 6เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย หรือว่าการได้รับการ support จากเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนในครอบครัวจากคู่จากแฟนนะคะ 6เหรียญค่ะ มีไพ่ของ ต้องบอกเรื่องเตือนด้วย มีไพ่ของ5เหรียญขึ้นมา มีไพ่ของ2เหรียญขึ้นมา ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ คุณจะได้เงินมากเงินน้อยเนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินของคุณนิดนึง เพราะ5เหรียญเนี่ยมันคือการใช้จ่ายเงินออกไปแบบฟุ่มเฟือยนะคะ การที่คุณได้รับเงินมาแล้วคุณแบบอยากที่จะใช้มัน อยากที่จะซื้อของบางอย่าง แล้วมีไพ่9เหรียญเนี่ย 9เหรียญเป็นเหรียญที่ดี การมีเงินนะคะ การที่คุณได้รับสิ่งของสวยๆงามๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอีกความหมายหนึ่งเนี่ยบางทีมันคือไพ่ของความหรูหรา ความฟุ่มเฟือยนะคะ แถมยังได้ไพ่5เหรียญเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังค่ะ 2เหรียญนะคะ ก็ขึ้นมาด้วยนะ 2เหรียญเนี่ย มันคือไพ่ของการ ลงทุนการหมุนเงินก็ได้นะคะ ถ้าเห็นนะเป็นเลข8นะคะ Infinity แบบนี้เนี่ย การหมุนเงินเข้ามาแล้วออกไป เข้ามาแล้วออกไป ถ้าใครที่ถนัดเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะคะ ซื้อหุ้นในระยะสั้นๆอะไรแบบนี้ คือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ อาจจะมีเงินได้สูญเสียบางอย่างเกี่ยวกับการลงทุน แต่ว่าใครที่ไม่ได้เก่งในเรื่องพวกนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินมากๆเนี่ย อัศวินนะคะ ถือเหรียญก็ขึ้นมา คุณอาจจะได้รับข้อเสนอบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้นะคะ เราเป็นข้อเสนอที่ดีด้วย ทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะลงทุนหรือว่าเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นรากฐาน ให้แก่คุณนะในอนาคตนะคะ เป็นไพ่ที่ดี แต่ว่าอัศวินถือเหรียญมีอีกความหมายหนึ่งนะ ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ คือเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าที่ดิน โดยเฉพาะที่ดินในต่างจังหวัดเนี่ยโดดเด่น อัศวินถือเหรียญ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอบางอย่าง ถ้าใครที่ต้องการซื้อขายเช่านะคะ เซ้งอะไรพวกเนี้ยคือได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับที่ดินนะคะ เพราะอันนี้ภาพรวมนะ ขอไม่เน้นกรุงเทพต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ อาจจะได้รับข้อเสนอหรือว่ามีคนมาเสนอคุณบางอย่าง หรือว่าคุณไปเสนอเขา เราอาจจะได้รับโอกาสบางอย่างมานะคะ ถ้าใครกำลังรออยู่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินนะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักในที่นี้เนี่ย ต่อให้มันจะเป็นไพ่ถ้วย มันก็ไม่ใช่ความรักแบบแฟนอย่างเดียวนะ มันคือความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะคะ คือในเดือน กันยายนนี้เนี่ย เรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อให้จะตึงๆกัน จะเป็นแฟนก็ได้ หรือว่าคนรอบตัวจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เจ้านายเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาใหญ่โต ทะเลาะวิวาทนะคะ การ ที่คุณ รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรแบบนี้ในที่ทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ย มีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกัน เป็นอย่างดีมากๆเลยนะ เพราะมี2ถ้วยเนี่ยขึ้นมาคือการได้หันหน้าพูดคุยมันคือ2คนหันหน้าเข้าหากันถือถ้วยนะก็คือถือความรักความห่วงใยความปรารถนาดีนะคะ มีเกณฑ์ได้ปรับจูนบางสิ่งบางอย่าง คนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะคะคุณอาจจะได้พบเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ เข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอให้การช่วยเหลือให้การเมตตาคุณในเดือนกันยานี้ด้วย เพราะ1ถ้วยเนี่ยพลังงานขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ คนโสดเนี่ย จริงๆ1ถ้วยเนี่ยนะถ้าเป็นในด้านของความรักการพบรักเนี่ยพอเลข1เนี่ยอย่างที่ลิสพูดไปเนี่ยมีทั้ง1เหรียญมีทั้ง1ถ้วยเนี่ยขึ้นมาเลข1มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ connection ใหม่ๆนะคะจะเป็นความรักก็ได้ที่เป็นแฟนกันนะคะหรือว่าเป็น connection ใหม่ๆที่เป็นกัลยาณมิตรใหม่ๆได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่านำเรื่องดีๆส่วนใหญ่ใครที่เข้ามาในเดือนกันยายนนี้นะแล้วมันมีไพ่เหรียญเยอะขนาดนี้นะคะมันคือนำความรักแล้วก็อาจจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ นะคะลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องให้เตือนนะคะเพราะไพ่8ถ้วยมันขึ้นมา8ถ้วยเนี่ย มันคือความห่อเหี่ยวภายในจิตใจนะนะคะเป็นความที่รู้สึกว่ากังวลกับบางสิ่งรู้สึกไม่สบายใจกับบางสิ่งมันไม่ใช่ไพ่ร้ายแรงอะไรนะคะหรือว่าถ้าเป็นในด้านความรักเนี่ยบางทีคุณอาจจะถ้าเป็นรักทางไกลนะมักจะจับได้ไพ่8ถ้วย นะคะรักทางไกลไม่ค่อยได้พบเจอกันอย่างเงี้ยจับได้ไพ่8ถ้วยค่ะแต่มันก็ไม่ใช่ไพ่แบบการจบการจากการเลิกลานะคะส่วน เกี่ยวกับเรื่องไม้เท้าไม้เท้าคือการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาสักใบเป็นลัคนาราศีเดียวนะที่ลิสจับนะคะไม่ได้มีไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าการงานจุดพลิกผันมีเยอะหรือเปล่าจุดเปลี่ยนที่คุณจะทำให้คุณต้องร้องว้าวนะคะ มีไหมไม่มีนะคะอลิสต้องบอกเลยว่าสิงหากับกันยาแตกต่างกันเยอะไหม ก็ไม่นะคะเพราะว่าเมื่องั้นไม้เท้ามันอาจจะขึ้นมาบ้างแต่อันเนี้ยมันไม่มีเลยส่วนเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมานะ7ใบมันคือเรื่องของเหรียญนะคะเรื่องของเงินมีเกณฑ์เข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายออกเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างที่ลิสบอกส่วนความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องน่าห่วงเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้จบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกขอบคุณค่ะ